ครับสวัสดีนะตกปลาแล้วคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเจอผมอีกหนึ่งคลิปกับน้ามิกช่อนข้างทางนะครับวันนี้เนี่ยผมจะพานามาตกหมายนาน้ำท่วมนะครับแล้วก็หมายคลองที่อยู่กับติดกับนานะครับ คลองที่มันเป็นน้ำที่แบบ ฝนมันตก แล้วน้ำมันเอ่อเข้ามาในนานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะตีตรงคลองข้างนางด้วยนะครับ ช่วงนี้มรสุมครับพายุเข้าโอ้โหไม่ได้ตกหลายวันเลยนะครับฝนตกหนักมากแรงมากดูครับเมฆก็ยังแบบครึมๆครึมๆอยู่เลยนะครับมีโอกาสแค่ ไม่กี่ชั่วโมงครับเวลา ฝนมันตก แล้วฝนมันจะหยุดได้ก็ มีโอกาสไม่นานนะครับไม่รู้วันนี้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยวลองมาดูผลงานกันนะครับว่าเราจะมีตัวให้เล่นไหมครับวันนี้ก็ เอาเหยื่อตัวนี้มาเล่นครับ TR 3.5 ครับ นี่ ของนายเอกกระเท่ารกนะครับตัวนี้ TR 3.5 นะ สีเขียวเดี๋ยววันนี้ดูครับว่า จะมีตัวไหมนะครับผม คนอื่นอาจจะตกปลาง่ายครับผมอาจจะตกปลายาก มันเป็น เขาเรียกว่า มันเป็นแนวของผม <laughs> โอเคนี่ไงแนวหมายเดี๋ยวผมให้ดูหมาย นี่ครับ เนี่ยร่องเนี้ย
Okay.
ร่องน้ำแบบนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ย มันจะช่องต่อเข้าไปข้างหลังครับจะเป็นร่องแบบนี้น้ำมันไหลเข้ามาครับ เดี๋ยวเราดูครับหาผลงานกันว่าจะมีมากน้อยหรือว่าจะแห้ว ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผม ก่อนเข้าไปดูคลิปวิดีโอนะครับฝากกันนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ในมีช่องข้างทางหน่อยนะครับผมไปตกปลากัน ผักตบเต็มสระเลย โอ้แล้วปลากาดเจ้าขึ้นไงเนี่ย ร่องโคตรสวยอะ อยู่นะ ยก โอ้ ในตัวแล้วเว้ยโอ้โห โอ้โห พบอาวุธตอนเช้าหนึ่งเล่มครับผม เป็นปลาช่อนดาบนะ อะไรเนี่ย กับ TR 3.5 ครับของน้าเอกกระเท่าโลครับ นี่ครับ TR 3.5 ครับ เป็นปลาช่อน <laughs> เป็นปลาช่อนดาบนะครับผมโอ้โห ได้รอดแห้วแล้วครับวันนี้นึกว่าจะแห้วแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับ TR 3.5 ครับตีไกลมากครับตัวนี้ครับยิ่งมีน้ำหนักอยู่ในยิ่งมีน้ำอยู่ในเหยื่อหน่อยนะครับโอ้โหตีโคตรไกลเลยนะครับ ตัวนี้ ใช้ดีครับใบหลิว ตีน้ำแบบโอ้เสียงดังครับ ตีน้ำเสียงดังมาก เรียกปลาได้แบบค่อนข้างดีเลยครับและ action เขาจะออกเหมือนแบบสายนิดๆครับตอนนี้ จะออกสายๆสายๆไปอย่างเงี้ยหน่อยๆครับแล้วใบหลิวตีน้ำดีครับ เรียกปลาได้ดีครับ เยี่ยมเลยครับสุดยอด TR 3.5 ของน้าเอกกระเท่ารกนะครับ โอเคเดี๋ยว ปลดเหยื่อปล่อยมันไปครับ เฮ้ มาช่อนดาบ ไป โอ้โห ไม่ซ้ำด้วย หลุดเฉยเลยย่าโอ้โห ตัวเบ็ดเปิด เต็มที่ครับ แต่น่าจะโดนหญ้าซะก่อนครับ มันโดนหญ้ามาด้วยครับ สะบัดหลุดเลย โอ้เสียดายครับ แม่ การหลุดอีกแล้ว อะไรวะ โอ้โห โอ้โหเซ็งเลยครับทุกคน กัดก็ยาก โอ้โห จบไปแล้วครับนะ ปลาโอ้โหวัดหลุดกระจายเลยเป็นไงแล้วผมบอกแล้วตกแนวผมนี่มันต้องมีลุ้นตลอดครับ ไม่อาศัยจำนวนครับอาศัยวัดหลุดบ้างอะไรบ้าง <laughs> เป็นเพราะผมเองนี่แหละครับไม่รู้ปลามันเป็นอะไรครับมันกัดแบบ เหมือนมันโดนใบหลิวอะแค่โดนใบหลิวหน่อยนึงหรือว่า หรือตัวมันเล็กนะครับ สืบมาได้ว่าเขาบอกว่าปลามันเมา ยา อะไรอะยาฆ่าหอยอะปลามันไปกินนะครับมันจะขึ้นขึ้นลงมั่งขึ้นขึ้นลงลงผมก็งงๆเหมือนกันนะว่าเอ้ยปลามันลักษณะปลามันแปลกๆแล้วเวลามันกัดอะ เหมือนมันกัดแบบ เหมือนกัดโดนใบหลิวหรือกัดแบบไหนไม่รู้ผมงงมากเลย มันกัดไม่โดน มันกัดมันอมใบหลิวผมก็ เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย นะครับตกปลามันก็ จะไปได้ทุกไม้เลยก็ มันก็เก่งไปครับบางทีเนาะ บางทีก็คนเก่งเยอะนะครับเขาก็ได้เกือบทุกไม้เลย นั่นแหละแต่ผมก็รอดแห้วนะครับนี่ วันนี้ ช่วยชีวิตไว้ครับตัวนี้น้าเอกกระเท่ารกนะครับนี่ รอดแห้วมาได้ครับ เป็นปลาดาบเฉย <laughs> กัดทั้งทีก็เป็นปลาดาบอะไรวะโอ้โห หาตัวยากยังไม่พอยังจะไปเจอปลาดาบอีก แต่ไงวันนี้ก็รอดแห้วนะครับผม โอ เค เดี๋ยววันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก่อนจากการอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มิกช่อนข้างทางหน่อยนะครับ โอเควันนี้ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายนะสวัสดีครับ